สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ มื้อนี้เจอกันตอนเช้าๆนะคะ วันนี้จะไปสอนลูกค้านะคะทำเครปค่ะ สอนลูกค้าเฮ็ดเครปด้วยค่ะมื้อนี้เด้อ ฝากติดตามรอชมกันตอนต่อไปเด้อค่ะ เฮาก็บ่เริ่มอันนั้นตั้งที่แรกเนาะมันก็สอนพี่เพิ่นนะคะ
อืม
แป้งเครปนะคะ เนียนสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ test แป้งแล้วนะคะ พี่เอา
อุปกรณ์ซื้ออุปกรณ์มันหลายโพด ซื้ออีหยังแหน่
แต่มันบ่ค่อยเย็นปานใดนะ
อ๋อพอแล้วพี่ อันนี้เราไปแช่ตู้เย็นพ่อก็แบ่งแช่ตู้เย็น
ก่อนใช่ไหม
ค่ะ ต้องไปแช่ตู้เย็นนะคะ
ใช้เวลา
หน่อย
นะคะ ถือว่าเนียนอยู่เนาะพี่เนาะ
อ๋อมัน
เนียนสวยนะคะแป้ง
ต้องอะไรนะ ต้องให้น้ำเย็นนมเย็นใช่ไหม
ค่ะ วัตถุดิบ สดๆเลยค่ะ
โอ้ลูก
ว่าห้าสิเอา
อันไหนลงมา
ว่าห้าสิปั๊บทำไม น่าจะเอาประมาณนี้ นะคะพอดี ไม่มันเป็นสีแดงนะคะ
ครับมันเป็นสีเขียว
อันนี้เป็น ค่ะ
อืม
ประมาณนี้เช็คค่ะเช็ค อันนี้เราเช็คเตายังค่ะยัง
เริ่มร้อนแล้วเนาะ ใช่ไหม
ยังค่ะยังมีน้ำอยู่นี่คือยังไม่ร้อนนะคะ
ยัง
ถ้าน้ำหายไปเราฉีดปุ๊บน้ำมันหายหยดเข้าไปก็คือ
คือใช้ได้ใช่ไหมครับอืม
ใช้ได้ค่ะ
ก่อนจับนะครับ
เช็ค
อันนี้ลงบ่ได้บ่แม่นครับลงบ่ได้
ค่ะฉีดเลยค่ะ
ชิด
บ้านเขาปิดไฟ
อืม
อันนี้ร้อน
นั่นบ่ปิดไฟนะปิดไฟนะ
เหมือนเป็นยังไง
ปิดเลยครับ
ปิดเลยค่ะ ปิดเลย
ปิดเลยปิดไปเห็นดับเลย
ปิดเลย อืม
เราจะ
ทำแล้วอย่าเพิ่งกินนะเอามาให้เอ็มกิน
เอาตัวนี้ค่ะ
yes
ก่อน
ลบลบ
<laughs> มาแล้ว
อัน นี้ปิดเลยป่ะครับนี่
นักชิม
พี่ลองเช็คดูก่อน
เออ
พี่เช็คให้พี่แน่ใจ
เออ
ปิดเลยนี่น้ำหายไป
โอเค
มาเลย
ปั๊บ อ๋อต้องปิดไฟก่อน ก่อนลงแป้ง ปั๊บ หมุนก้อน
อ๋อต้องเทอย่างนี้นะ
ใช่หมุนอย่างเงี้ย
ไม่ต้องรีบค่ะเบาๆ
อ๋อเขาไม่เทให้เกินเออมันอยู่ในวง
เอง
พอดีเหรอ
หายไปนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ
เพิ่มได้
อ้วนมาดูทางนี้ไหมอ้วน
มันไม่อยากมันหิว
ไปขายที่โรงเรียน ไปขายที่โรงเรียนอ้วนดีไหม
อยากขายแปลว่าเอ็มก็ได้กินฟรี
ได้กินฟรีแล้วซ่อมนิดนึงนะคะ
ซื้อพระนะวันนี้
ตักนิด
ครับ
ตักหายไปนิดนึง
ไม่แม่เอามาให้เอ็มโอน เดี๋ยวมันค่อยโอนให้ในโทรศัพท์
เห็น ง่ายๆเลยเขาตักแป้งหน่อยไปนิดนึงเถอะ
ครับ
เอาใหม่อันนี้
เอาใหม่เอาใหม่
เอาให้พี่แล้วหมุนรถอันนี้คือ
รอเดี๋ยวถ้าเห็นพี่เราเบิ่งอีกอันนึง เดี๋ยวรอบหน้าพี่เราก็เห็น
ครับ
อืม
วิธีตั้งอันนั้นนะ
โอนเงินให้หน่อย
เอ็งอย่าพึ่งสิ นะ
ดูเฉยๆห้ามพูด
ไปก่อน
พูดได้ค่ะ
อืมอืม กินกินสักที
นายต้องไปโฆษณาที่โรงเรียนนายด้วย
ขอกินหน่อย
เอายังไม่สุกเลย
ดูสิอันนั้นสวย
เออนี่
อันนี้สวยกว่าเพราะมันไม่ฉีกอะไรเลย
ห้าสิเกียร์ยังสิบ่ได้เดี๋ยวต้องเอาเครื่องอันนั้น
อืม อ๋ออันนี้ ปิดไฟแล้ว
ถ้าแป้งแห้งสิเฮากระทาโน่
อันนี้ถือว่าถ้าใดแล้วครับอืม
ค่ะ เดี๋ยว
ต้องเทหลายอย่างข้อสำคัญเรื่องแป้งไว้ก่อนนะ
เออตัววิธีสอบพร้อมพุ่นเลยอ๋อ
ค่ะ
แล้วเคาะไปแล้วฟังยังไงอ่ะ
พี่ มันจะกรอบนี่เบื้องตัวนี้ได้มันจะดึง
อันนี้ไม่
อ๋อ
เออ
กรอบใช่ไหม
มันไม่มีเสียงตัวนี้ถ้ามันไม่กรอบ
ใช่ ใช่
นี่
ถ้าประมาณอย่างเงี้ยคือ
นี่
กรอบ
กรอบ
กรอบแล้วนี่ นี่อันนี้
ขอเคาะบ้างดิ
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
ยกเว้นพวกไข่หรือว่าไส้กรอกที่เฮา
จะต้อง
ใส่ตอนที่แป้งยังไม่สุก
ใส่ มันต้องร้อนเนาะอืม
อืม
อันนี้แห้งแล้ว
เพราะว่าใครมัน
อันนี้แค่
ไอ้ยะ
โอ้ใช่ง่ายแต่ละ
งามบ่เออ เห็นไหม
โอ้สวยสวย
ใช่ไหมครับ ตรงนี้ฮะ
แต่อันนี้พลาดไปนิด
เยี่ยมเยี่ยม
อันนี้มันจะพลาดตอนที่เขาเสริมมาเห็นไหมครับเห็นแป้งไหมครับ
อืม โอ้ ครับโอ้เนียนเนียนเนียน
ตาม YouTube ป่ะครับพี่
ครับโอ้สวยสวย
เห็นไหม
เนี่ยกูด
เห็นไหม
เขา
อันไหน
ไปซื้อมื้อนั้นไม่ได้อยากตีนะอัน
เอาตังมา ตังมา
ไม่มี
แม่ค้าใหม่ก็ไม่อยากติเพิ่นนะคือบ่
ตังมา
ไม่มี
แม่นใช้อันนี้แค่เดียวใช้ตะหลิว
อนุ
อ่ะอันนี้เอ็มเอาอันที่สอง
อนุถ่ายอันนี้ด้วย
โอเค
อ่าโอ้สวยสวยสวย
ใส่อันนี้
อยู่ข้างหลังเธออยู่ข้างหลังเอากัด
ทำดีๆทำ
อ่ะ
กัด
ตัวดี
อ่ะลองกัดดูกรอบไหม
เอากัด
ๆร้อนนั่นเลย
นี่
ไม่ก่อนแล้ว
อ่ะ
โอ้โหเสียงเนี่ย เนียน
เอาไว้ให้ตาชิมด้วยเด้อ โอ้ยนี่กว่าสามทีเลยใช่ไหม
โอ้สิได้
เอาเรากินแค่เนี้ยเราบอกดิ
กรอบไหมครับลูก
มันแซ่บบ่
โอ้โหทำดี
กรอบนะ
ฮะแซ่บบ่
กรอบแซ่บ
เนี่ย โกหกหรือเปล่า
บอ
นั่นเนี่ย
พูดคำนี้สิอร่อยเขาว่าอะไรนะ
เขาว่าอะไร
ไม่นี่เราลอง
ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ
ๆอืม
อันนี้เราอย่าเพิ่งกินเราลองขยำเนี่ยลองมันกรอบจริงไหม
โอ้โห
นะฮะ
ไม่กล้าให้หักเอาไปให้ตาชิมเลย
ตาชิมด้วยไปเอาไปตาชิมด้วยไป
เอาอันนี้โน่แผ่นนี้
เอาไปตาชิมด้วยไปเอาไป
แผ่นนี้แผ่นนี้แผ่นนี้
ครับ
อันนี้คือมันโดนไปมันจะกรอบแห้งนะครับมันจะบอดีนะมันจะแตกได้
ครับ ครับครับ
อืม
แต่ตามความเป็นจริงแล้ว
มันต้อง มัน
ถ้าเอาไว้ดนกับกรอบเกิน
ตอนยกมันต้องนุ่มนิดนึงก่อนเนาะเพราะว่าเวลาให้ไปกรอบอยู่บนนั้นเนาะ
นะครับ ที่สังเกตบ้างนะครับ
ครับมีสีสวย
เนี่ยความแตกต่างนะครับ ความเนียน
มันต้องใช้เทคนิค ไปเรื่อยๆเนาะอืม
ประสบการณ์ด้วย
นะครับมึงนะครับ
ต้องอาศัยสะสมประสบการณ์งามมาก
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ชอบชอบชอบ
<laughs> ชอบชอบชอบเพิ่งกินอันเดียวเอง <laughs> ยังไม่ได้กินไส้เลย <laughs>
ไม่ ไม่ชอบใช่ข้อสำคัญเอาเนี่ยนะฮะเนียนสวยมากเลยค่ะ
แมนบ่ แมนบ่ครับ
คือว่าวางเลยสนาสิเลือด
ที่พา
ฮะไปไหนน่ะเอาไปขายบ่
อย่าเฝ้าไปเดี๋ยวมากินใส่ก่อน
เดี๋ยว
ใส่ไส้ยังไม่ใส่เลยลูกใส่ไส้นี่ไส้
เอาไปโชว์ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวแล้ว
เอาราด
แล้วเราใส่ไส้เราจะใส่อะไร
เอา
ใส่
มีเยอะแยะนี่
เบิ้งบอกค่ะมันจะได้
ทุกอย่างได้ไหม
ได้
กรอบแล้วนะซิมเบิ้งแล้ว
เอาไปเตยดีกว่า
ทำมือเนี่ย
จ้างด้วย
ที่จริงแป้งมันจะเหนียว
ไปซ้อมบอลมันก็ไม่ลดเด้อถ้ากินเยอะ
แป้งต้องเหนียวกว่านี้ใช่ไหม
ให้มันเย็นกว่านี้นิดนึงแล้วค่อยเอา
อ๋อ
อืม สังเกตดูแป้ง
เอาไปโชว์ข้างบ้าน
ข้อสำคัญเรื่องเตา
บ่อันบ่เย็นปานใดนะครับอันเย็นมันสิพอดี
ครับครับ เอาความร้อน
ขึ้นอยู่กับเตาแล้วก็
การใช้ไฟนะ
พี่ระวังนะ
แป้งที่เราผสมด้วยไงเออ
พี่ระวังอันนี้
ร้อนเด้อนี่
เดินไม่ได้
คือหนูประทับใจอันนี้เลย
อันนี้เรารอสักพักหนึ่งนะพี่รอให้มันแห้งเซ็ตตัวแล้วค่อย
อ๋อ ครับ
แบบว่าไม่ต้องฝ่าวเลยเห็นไหม
ใจเย็นๆ
กรอบกรอบได้นานไหมคะ
ใจเย็น
ใส่ไปเก็บไว้ใส่ก็ได้
อันไหน
ๆตอนนี้กี่โมงอะ
เอาไว้ในตู้บนไว้ในตู้
ดูเวลาเลยวันนี้กี่โมง
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้
5 โมงพอดีเลย
5 โมงพอดีโอเค
เดี๋ยวให้พี่เขาเอาแผ่นแรกนะที่ไม่มีไส้เนาะไปเก็บไว้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่ามันจะกรอบกันนานแค่ไหน
ได้ครับได้
มีคนต้องการใส่ด้วย
น่า
เอาวันนี้ขายถูกๆ20 บาทก่อน
เอาเราไปโฆษณา
พระเจ้า
อันนี้ขอแบบไส้นะ
ค่ะ
อืม จะลดความอ้วนได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องลดแล้ว
โอ้ยสิกินเสมอแล้วเจ้า
เดี๋ยวค่อยลดพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ พ่อขายเก็บอ้วนคืนวันนี้ เอ๊ะ นอนขาเลยนอนขาเลย
ใส่กรอกข้าวต้องใส่ท่าเลยเหรอเขาใส่ใส่กรอกมัน
อืม
ทำแผลให้เอ็มก่อนได้ไหม มันก็แห้งแล้วนี่
ครับ
อ๋อเขาต้องฉีกนะไอ้นะ
อันนี้ใส่ประมาณ 5-6
อืมเอา ปกติมันฉีกไว้แล้วล่ะ
โบค่ะโบถึง
ฮะ
บอซื้อลัง
ฉีกเด้มันจะเสีย
บ่
สีเลย
อ๋อ
นี่เขาฉีกตรงนี้เลยนี่
สดๆเลย
อืม
นี่
อ๋อ
เขาแบะออกสิแต่ว่าเขาพยายามอย่าจับเพราะว่า
อืม อืม
เดี๋ยวลูกค้าเนาะ
เออเออ
ทำแผลด้วยแม่
อืม
ล้างมือยัง โอเค
อืม ทีนี้
หนึ่งช้อนอันนี้มันจะมีกับมีช้อนมาให้ด้วย
ครับ อืม อืม
ในระหว่างนี้เขากับปล่อยให้อันนี้ให้มันกรอบเขาก็มาเฮ็ดตัวนี้ ปล่อยง่ายว่าปล่อยนี่มันกรอบซะก่อน เขาก็มาทา บ่
อ๋อใส่
นี่เราไม่ต้องรีบ ก็ใส่หมูหยอง
โอ้ใส่ทะลัก
หมูหยองของอัน
เออใช่ไหมเออต้องเป็น
เป็ดเออ
แบบนี้มันเป็นจะเป็นขุยมันจะเป็นขุยกว่าเนาะ
แล้วก็ใส่ซอส
อ๋ออันนี้หมูยองเพิ่นเอิ้นหมูยองหยังครับนี่
ไอเบิร์อันนี้ เบิร์อันนี้เขา
เออนี่
วิปปิ้งเนี่ย
เออ
อียะ
การเวียดฟูดนั่นตัว
อย่าลืมส่งคลิปนี้กลับมาไว้
จ้าเดี๋ยวจะคอยไปเบิ่งใน
อ๋ออ๋อ
โอ้อันนี้มันตัด
YouTube
ถ้าของข้าวมีสาม
ใหญ่ไป
ไม่ใช่มันเป็นรูใหญ่อยู่แล้ว
อ๋อถ้าของ
ลูกจะบีบแห้ง
เออ แต่
ใช้เบาๆก็ได้
อืม
มือเบาๆ
ของข้าวมีสามสีซอสนี่
แมนค่ะ
อืม
อ่ะรูปหล่อของเราได้แล้วเนี่ย
ถ้าของ
มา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 
เอามามา
เอาตังมา
มาดูมาดูมาดู
อย่าเพิ่งเล่น
50 บาท
ไม่ได้
โอ้
นี่
เล่น
ไปดูไปดูไป
นะครับประมาณนี้ค่ะ
ครับ
บ่ต้องให้มันมา
เด็กคนนี้เนี่ย
อ่าครับ
ถึงนี่ประมาณนี้
อย่าพับเป็นใช่ไหมโอ้
อืม
นี่ครับมันโดน
นี่กรอบมาก
อืม
แต่ลูกค้าจะมากันสิเด้กรอบจะอยู่ใน
ไม่แตก
อืม
เตาเลย
ร้อนของสดอืม
อันนี้เอ็มขอนะ
เอาไปให้ตาเลยคนละครึ่ง
อย่าพึ่ง
โอ้มันใหญ่มากเลย
ขอบคุณครับ
ไปแล้วไปกั่บตานู่นไปหาตานู่น
นี เนี่ย
นี้แล้ว
เอาไปหายายบ่
ไปอ้างยายก่อนแล้วไปอ้างยายก่อนแล้วลูกแล้ว
ไปอวดยายก่อน
ไปโฆษณาเพื่อนเลยไป
ลงเฟซเลยขายเลย
วันนี้เราลงเฟซเลยไหม
ขายวันนี้เลยไป
ขายเลยพี่ขายเลย
แต่ว่าเรายังไม่มีเตาไงเห็ดเมื่อมือว่าได้
เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังไว้ที่หลัง
ว่าแล้ว ว่าแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเขาสิได้ขายจริงจังเด้อ
มือเบาๆนะมันรูใหญ่
ครับ
ไม่ว่า
มือเบาๆนะอันนี้ใหญ่ อืม
สังเกตนะสังเกตนะครับแป้งนะครับไปมาครับ
ต่อไปต้อง พับ
ครับ
ความเนียนนะ
จากนู้นมานะวิธีพับเออ
ครับ
ก็แล้วแต่เราถนัดเนาะ
อืม
ที่เบิ่งใน YouTube มักแบบใดก็แล้วแต่มันแล้วแต่คนมักครับ
ครับครับ อืมครับอันเรื่องภาพนี้ บ่นั่นดอก
โอ้โหนี่เราทำ
นะครับก็
ใส่
แบบนี้มันใหญ่
แต่ความแตกต่างเลยนะอันนี้
ครับ
แบบนี้มันใหญ่ก็
อ่ะ
อืม
เอาพี่มาทีนี้
พับ ทีนี้ไอ้เริ่มทำเรื่อง
ไอพี่ถนัด
โอเค
เนี่ยรอแล้วอันนี้
โอเคอันนี้
เนี่ย
เอา
ก็ได้แล้ว
มาเลย
ปิดอันนี้ก็ปิดเลยเนาะ
ปิดเลยค่ะ ตาพอมัน
ครับ
ปิมปิม
ปิมปิมบ่
มาถึงกระดาษหล่นมาถึงขนาดหล่น
เอาครับ
พอดีเนาะ
เตียแรกของเพิ่นนะครับเป็นไดนะครับ ขาค่อยๆหมุนนะครับ
จับนี่นะคะจับนี่ค่ะมือนึงค่อยๆค่ะ
อย่าหมุนเร็วอย่าหมุนเร็วเออพอดีทำนี่
เบาๆค่ะไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆเบาๆค่ะไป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 
เออนี่ยังหีดนี้
โอเค
ครับ
สวยงามค่ะ
โอเค
สองนะครับ
อันที่สอง
อันที่สองพอดีเนาะ
หักไปเลย
เยอะเยอะไปหน่อย
ประมาณนี้
อีกนิดนึงเอาอีกนิดนึง
แผ่นที่สองนะครับ
ค่ะ
ปาดเนี่ย
อ่ะ
อ่ะลงมา
เอาทีนี้มันไม่ต้องเกลี่ยตรงนี้หรอ
อืม เดี๋ยวจะ
แผ่นแรกของเพิ่นนะครับนี่ครับ
ไฟยังไม่นั้นใช่ไหม
ลูกค้า
พอแล้วพอแล้ว
แผ่นแรกครับ
อีกนิดนึง
เอาเลย ปั๊บ รอบเลยค่ะรอบเลย น่ะ
บ่เป็นหยัง
มันเป็นยังหมองนี่
ต้องมีของใคร
โอเคปะ
เขาเอา
เอาตัวนี้บ่
โอ้สวยงามค่ะ
จุ่มแบบนี้ครับ
อะไรจุ่มปลายมันนั่นแหละ
จุ่มจุ่ม
จุ่มนี่นะ
เออ
ค่ะ
อ๋อแค่นี้
ค่ะ
นี่
โอเค
ทำนี่ก็ได้เนาะ
แต่งเติมค่ะเรียบร้อย
ปิดไฟแบบนี้
โอ้สวยงามเนียนกิ๊ก
เออให้พวกนี้เราไปพับให้
<laughs> ช่วยสิได้ลาออกจากงาน <laughs> ไปพับเคฟสบับวันนี้
ไปพับเชือกด้วยนี่
<laughs> ค่ะเช็ดหน้าเตานะคะสำคัญอย่า
เอาอีกไหม
ยังว่าพี่นะมันบ่มีอะไรนะพี่นะตอนนี้นะ
ลืมเช็ด
ครับ
อย่าลืมเช็ดหน้าเตา อันนี้แค่เอานิดนึงค่ะเนี่ยเออมันอาจจะมาขูดตัวนี้ก็ได้
งาม
ขึ้นมา
ปั๊บ
มาเลยมา
เบิร์ดเคลียร์ตัวนี้ตัวนี้จะเบิร์ดวนเออ
เออ
นั่นแหละครับผมมามันนั่น
นี่
สวยงาม
สวยใส่ซอง
โอเค เอ๊ะ สวยแล้ว
เก่งแล้ว
เธอเดียวบ่ถือว่ากัน
ไหนคะสอง
โอเค
โอเคปะ
โอเคค่ะเอามานี่
โอเคได้แล้ว
หมุนหมุนเลยทีนี้ วิววิวดูข้างหลังค่ะ ดูข้างหลัง ดูข้างหลังค่ะ
เนียน
เอาลองทีนี้
เตาเดียวพอ
อีหลี ขนาดเราเห็นมือแรกเนี่ยลีลาเราคักเป็นคัก ตัวนี้เลยค่ะ ต่อเนื่องเลยเอาเลย ตัวนี้เลยเออเช็ด
หนูสิใส่
พี่ขยับมาทางนี้พี่เขาใส่ไส้เออโอ้ยยานเดี๋ยวไปยุ่น้ำกันอยู่บัด
ปวดใส่เลยตอนไฟยังร้อนของสด เราบอกแล้ว นี่เด้ออย่างนี้ ยังดอกเสร็จเอาเงี้ยเนาะ
เรื่องมันว่าเป็นเรื่องมวลแค่สามคน
พยุงพยุงเย็นมันเฟียดอะไหมคะ เพราะว่าเฮาหมุนรอบสองบ่ได้ค่ะมันเฟียด
มือแรกสิล่าหัวหน้าไปขอ
เออ
เบิ่งเขาอยู่แก้ปัญหาตัวไหนเนาะวัน รับรองว่ากรอบยังว่ามีแบบนี้แท้ไปหู้แล้วซ่อมเมืองหลายเดือนแล้ว
ว่าเราหมุนไว้นะมันแล้วมันหล่น
เริ่มข้าวบอกแล้ว
ปูอัดต้องใส่สองอันใช่ไหม
แล้วแต่สิใส่
อันนี้หลายหด
ปิดไฟไปนี่ปิดไฟตัว
เอาเตะ
เออมันได้แล้ว
เนยแล้วอันนี้แล้ว
สีมันได้แล้วนี่
อันนี้คือจังหวะมือเราไม่เสมอ อันนี้มันสุก อันนี้มันยังไม่สุกไม่เป็นไร
จังหวะมือไม่เสมอนะคะต้องเกี่ยวประมาณนี้นะคะ ศูนย์นั้นไม่เอา
เอ๊ะนี่ดิ
อ่ะอันนี้เมนบอ
จ้า
แม่มายองเนสซอสพริกซอสมะเขือเนี่ยครับ
โอ้ยคือสิเฮ็ดผู้เดียวบ่ทันนะคะ <laughs> ลักษณะนี้
เขย่าเขย่าแห้ง
ตีมันลงมาข้างล่าง
เขย่าแห้งเลยเพราะมันเต็มมันก็บีบนะครับ
บีบไม่ต้องให้มันขาดขาดบีบทีละ
เป็นเส้น
จืดจืดจืด
อันนี้บีบ
ใส่หลายเปลืองหลายใส่หลายเสียบหลาย
เบาๆปึ๊บน่านน่าน
ตาจองว่าคิดนี่
เป็นตาเสียบเลยมันใส่ลาย <laughs> มันสอดลายพุ่น
เอาให้ร้าน
นั่น
ก่อนได้นี่รู้เป็นยัง
ทางนี้อยู่ทางนี้
เอาพอใส่ไส้แล้วไม่ค่อยอันนั้นเนาะ
บ่เป็นไรเอาบางทีเขาสอดใส่ละไอ้สอดมันหลายมันก็
ซอสมันหลายมันเลยเปื่อยเนาะ
ย่ำ
เออสวยแล้วค่ะ
ต้องบีบตัวนี้
มันจะอีกแข็งโตนะ
ครับ
โอเค
นะ
เหลือแต่ลีลาแหละพี่บ้าเนี่ยเหลือแต่ลีลาลีลาก็คือ
เดี๋ยวจะได้ไอ้ ข่วงอันนี้มันบ่
<laughs> ควง <laughs> นี่เราเห็ดจังหันละ สวยงาม สุดยอดแล้ว
อ้าวหมายเลขพร้อมเพย์
มือหนึง
มือเดียวเนาะบ่
จักสิว่าจังไดเนาะพี่ว่าบ่
084 นี่แม่นบ่
โอ้
แม่ค่ะ
084
บ่ เออโอ้เดี๋ยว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 
ฟังฟังฟัง
ปาดกันนี้ก็นั่นเฮ้ยสวยแล้วนะ
เนี่ยเขาบอกมาเขาแตะแค่เนี้ยนะนิดนึงอ่ะจังเสีย
เออ
เฮ้ย เห็นโหลดเดียว
ค่ะ
บ่เป็นหยัง
จักสิว่าจังใดแล้วว่ามีหม่องติแล้ว
เอาละเนาะซ้ำนี่ก็ได้
ก็ สอนลูกค้านะคะ ถึง4:30นะคะพี่น้อง กลับทางเดินแล้วเฮา จำทางได้อยู่บ่ อ๋อทางนี้ ถอยกลับขึ้นมา <laughs> ครับ เออ เข้ามาค้างวัน นี่เข้ามานี่มาเสาเลย โอเค กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ เดินทางกลับบ้านนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะคะ 4 โมงครึ่งนะคะ กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ซื้อสูตรนะคะ เคปนะคะ มาสอนถึงบ้านนะคะ หวังว่าลูกค้าสิประทับใจนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอให้ขายดีๆค่ะ มันๆ ร่ำๆเรื่อยๆปังๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ให้สอนนะคะ ระหว่าง แถวยโสธรนะคะ ไปสอนให้ได้นะคะที่บ้านนะคะ ก็ สนใจทักเขามาได้ค่ะ ทักเขามาคุยกันได้ ถ้าถูกใจคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ